Hobby Bear
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่นคุณเล่น หรือใครๆก็เล่น สืบเนื่องจากครั้งก่อนที่ผมรีวิวเซเรสหุ่นจากซีรีส์ Magic Knight Rayearth ไปแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวหุ่นอีกตัวจากซีรีส์ Magic Knight Rayearth เหมือนกัน นั่นก็คือ จันจันจัน Windom the Spirit of Air ครับอ่าทีนี้ทีม Magic Knight Rayearth ก็มีหุ่นครบทั้ง สาม ตัวแล้วนะครับ ตัวน้องวินดัมนี่หน้าตาน้องก็จะเป็นแบบนี้นะอ่าวินดัมเป็นหุ่นที่ใช้พลังธาตุลมนะครับ เป็นหุ่นที่ใช้พลังธาตุลมนะ ตัวน้องก็จะถูกออกแบบมาคล้ายๆกับนกนะครับ นี่เมื่อประกอบเสร็จแล้วตัววินดัมก็จะเป็นประมาณนี้ เรื่องจุดขยับก็ไม่น่าจะเป็นห่วงนะครับ ก็น่าจะเหมือนกับเรเอิร์ธกับเซเรสที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูงานดูพลาสติกข้างในของวินดัมตัวนี้กันดีกว่านะครับว่าข้างในจะเป็นยังไงไปไปเปิดกล่องกันเลยครับเอาละครับมาเรามาเปิดกล่องวินดัมกันดีกว่านะครับอืบอ่าเปิดออกมาก็จะเจอคู่มือก่อนเลยนี่คู่มือของวินดัมก็จะเหมือนกับหน้ากล่องนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะอ่ะเปิดออกมาก็จะเจอว่าเมื่อประกอบเสร็จแล้วน้องวินดัมก็จะเป็นแบบนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็เอาไปเล่นกับเอฟเฟกต์ที่เป็นในส่วนของลมนี่อันนี้ได้นะอ่าใครที่หาอยู่ก็บอกเหมือนตอนคลิปของเซเรสนะครับว่ายังพอเห็นมีขายอยู่ที่เมกานะครับ ก็ลองไปเดินดูได้นะอ่าในตัวของเอฟเฟกต์ธาตุลมนะครับมานับแผงกันดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม แผงสติกเกอร์หนึ่งแผงอ้อนับใหม่นับผิดครับนับผิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ แผงสติกเกอร์หนึ่งแผงนะครับ อ่า ในส่วนของการประกอบ Windom ไม่มีบอกว่าใช้กาวเหมือนของเซเรสนะนี่ของเซเรสจะมีบอกว่ามีกาวนะแต่อันนี้ไม่มีบอกนะครับว่ามีกาวหรือเปล่านะแต่ก็เหมือนกันครับถ้าประกอบแล้วจุดไหนที่ผมมีความรู้สึกว่ามันน่าจะหลุดง่ายผมก็อาจจะแต้มกาวไปนะครับขั้นตอนการประกอบก็คล้ายๆกับตัวเซเรสนะไม่น่าจะยุ่งยากอะไรนะครับน่าจะประกอบแป๊บๆก็เสร็จนะครับ ก็ไม่น่าห่วงเรื่องการประกอบนะไม่น่าจะยากนะครับมาดูแผงกันดีกว่า เปิดมาก็เจอแผงสีทองก่อนเลยอ่าแล้วก็มีส่วนหน้าที่ลงสีมาให้นะครับอยู่ตรงนี้นะ ก็อย่างที่บอกครับแผงสีทองก็ถ้าใครไม่ถูกใจก็เอาแผงนี้ไปชุบหรือไปพ่นสีทองได้เลยนะเพราะว่าเขาแยกมาแล้วนะครับว่าทั้งแผงนี้คือชิ้นส่วนสีทองนั่นเองอ่า มาถุงถัดมา ถุงนี้มีพาสเคลียร์ใสนะครับนี่เป็นสีเขียวนะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็แผงสีดำอันนี้น่าจะเป็นเอวนะครับแล้วก็เป็นจอยข้อต่อต่างๆของตัวหุ่นนะครับ มาโอ้ ตัว Windom เนี่ยเขาก็จะมาในโทนสี เขียวนะครับมาในโทนสีเขียวนะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโครงด้านในข้อต่อต่างๆของตัวหุ่นนะครับแต่อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะคืออะไรนะเดี๋ยวตอนประกอบก็น่าจะรู้นะครับว่าแผงนี้มันเอาไว้ทำอะไรนะครับ มาถุงถัดมาโอ้ถุงนี้มีในส่วนของดาบนะครับนี่ดาบ ลงสีมาให้เสร็จนะครับค่อนข้างสวยนะแล้วก็มีชิ้นนี้อ่านี่ลงสีมาให้ด้วย นี่ ด้านล่างตรงนี้เป็นในส่วนของหัวนะครับ เอออ่ะ ถุงถัดมา ถุงนี้เป็นในส่วนของเท้านะครับนี่แล้วก็จะมีเล็บเท้าลงสีมาให้เสร็จเลยนะครับอ่ะด้านหลังก็เป็นเหมือนกันครับเป็นโครงเป็นจอยข้อต่อของตัวหุ่นนะครับ นี่ ถุงถัดมาโอ้ถุงนี้สวยนะครับแผงนี้เป็นแผงปีกของ Windom นะครับนี่ แล้วก็อันเนี้ยแผงด้านหลังนั้นจะเป็นในส่วนของกระโปรงอ่ะอันนี้ตรงหัวไหล่แต่อันเนี้ยไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวเราต้องดูคู่มือกันอีกทีในตอนประกอบนะครับนี่ มา ถุงถัดมาอ่าอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นส่วนไหนนะครับนี่เป็นแผงสีเขียวนะด้านหลังเป็นในส่วนของพาสมือนะครับพาสมือก็ น่าจะให้มาเหมือนของเซเรสนะครับก็จะมีมือกำหมัดแน่นๆมือถืออาวุธแล้วก็มือกลางนิ้วนะครับอ่ะ ถุงสุดท้ายอ่าถุงนี้ ไม่รู้ว่าเป็นส่วนอะไรเหมือนกันนะแต่ว่าแผงหน้าแผงหลังเหมือนกันนะครับเป็นแผงเบิ้ลนะนี่ อ่า หมดแล้วแล้วก็มีสติกเกอร์นะครับนี่ มีอยู่แค่นี้นะครับ หมดแล้วนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของวินดัมอ่าอ้อเดี๋ยว บางทีผมเรียกวินดอมบ้างวินดัมบ้างนะครับก็คือญี่ปุ่นเขาจะเรียกวินดัมแต่ว่าถ้าเป็นอังกฤษอ่าเป็นฝรั่งเนี่ยเขาก็จะเรียกวินดอมนะครับอ่าวินวินดอมใช่อ่าแต่ถ้าญี่ปุ่นจะเรียกเป็นวินดัมก็จะอาจจะติด ติดปากวินวินดัมวินดัมนะครับยังไงก็ขออภัยนะครับไม่ดราม่าเรื่องชื่อน้องนะก็ประมาณนี้นะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปประกอบเจ้าวินดอมตัวนี้ให้เสร็จเป็นตัวแล้วเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเมื่อประกอบเสร็จแล้ววินดัมตัวนี้จะเป็นยังไงไป ไปประกอบกันเลยครับ ตัดตะดัดตะแดนแล้วผมก็ประกอบเจ้าวินดัมเสร็จแล้วนะครับต้องขอบอกเลยว่าวินดัมตัวนี้ต่อไม่ยากเลยต่อแป๊บๆก็เสร็จนะครับดูตามคู่มือดีๆนะจุดที่น่าเป็นห่วงก็ไม่มีอะไรครับต่อง่ายเออต่อง่ายมากๆแล้วก็ ส่วนที่เป็นเขาแหลมก็อย่างที่บอกไปเหมือนของเซเลสนะครับก็คือมันค่อนข้างเป็นชิ้นพลาสติกค่อนข้างแข็งนะแต่ปัญหาในตัว วินดัมที่เจอก็คือตัวงานเวลาตัดออกจากแผง runner จะทิ้งรอยบาดเจ็บไว้ค่อนข้างเยอะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นที่ครีมของผมหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นที่ตัวงานนะครับอ่าตัวเซเรสก็ทิ้งรอยไว้เยอะเหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นสีน้ำเงินสีฟ้าเข้มๆนะครับมันก็เลยมองไม่ค่อยเห็นแต่พอมาเป็นสีเขียวเนี่ยอ่ามันจะเห็นชัดนะครับนี่ อย่างตรงกระโปรงเห็นไหม มันก็จะมีรอยบาดเจ็บนะครับนี่หน้าขา นี่ มีหลายจุดนะครับมีหลายจุดนะก็อันนี้ผมเก็บงานไปแล้วรอบหนึ่งนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับก็ได้ประมาณนี้นะก็ไม่รู้ว่ามันเป็นที่ครีมหรือว่ามันเป็นที่ตัวงานนะครับดังนั้นใครที่ซื้อตามไปก็ระวังระวังเรื่องการตัดออกจากแผง runner หน่อยนะครับอ่า โดยรวมวินดัมตัวนี้ก็เท่ครับจัดว่าดีนะครับจัดว่าดีนะเรามาวัดความสูงกันดีกว่า วินดัมสูงจากเท้าถึงปลายปีกบนสุดนี้ประมาณสิบหกเซนนะครับประมาณสิบหกเซนนะอ่าตัวปีกกลางสุดอึบอ่า ประมาณ ตัวปีกกลางสุดอยู่ที่ประมาณ อยู่ที่ประมาณสามสิบเซนนะครับอยู่ที่ประมาณสามสิบเซนนะอ่า จัดว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่สวยและดีนะครับจุดขยับไม่ต้องพูดถึงครับมันมีชิ้นส่วนที่คล้ายๆกับตัวเซเรสนะครับดังนั้นจุดขยับจัดว่าดีนะครับเขาให้อะไรเรามาบ้างอย่างแรกเลยคือมือนี่ให้มือกลางนิ้วมาคู่หนึ่ง อ่า แล้วก็ให้มือกำอาวุธมาอีกคู่หนึ่ง นี่ ชอบตรงที่เขาให้หลังมือมาด้วยนะครับเราจะได้ไม่ต้องถอดหลังมือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะ นี่แล้วก็สุดท้ายคือดาบครับ นี่อันนี้ลงสีมาให้เสร็จเลยนะจัดว่าดีนะครับจัดว่าดีนะตัวงานเนี่ยนอกจากสติกเกอร์สีเงินแล้วมันไม่มีสติกเกอร์เลยนะครับ เป็น จะเรียกว่าไงดีอะต่อดิบแปะสติกเกอร์สีเงินแค่นั้นจบครับเออสีที่เขาให้มาก็คือ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวหุ่นในซีรีส์นะครับแต่ถ้าใครขัดใจสีทองสีเขียวของตัวเขาก็สามารถเอาไปทำสีเพิ่มไปชุบเพิ่มไปพ่นเพิ่มอ่าได้นะเพราะตัวงานแยกแผงแยกสีอย่างชัดเจนนะครับง่ายต่อการพ่นสีทำสีชุบสีนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปจับวินดัมตัวนี้ถ่ายรูปแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงไป ไปดูกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับงาน Moderoid Magic Knight Rayearth Windom ตัวนี้สำหรับผมหรอปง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 ให้เลยนะครับต่อง่ายไม่ต้องทำอะไรมากมายต่อดิบแปะสติกเกอร์ตั้งโชว์สวยๆขึ้นตู้ได้เลยครับครบจบในกล่องเดียวนะครับ สายขี้เกียจถูกใจสิ่งนี้ใครล่ะชนะสี่ชนะสี่อ่า ตอนแรกก็คิดว่า Windom จะเป็นตัวสุดท้ายของซีรีส์ Magic Knight Rayearth ที่ Good Smile จะทำออกมานะครับเมื่อเร็วๆนี้ข่าวออกมาแล้วจ้า มาแล้วต้องมาให้สุดนะครับเป็นร่างรวมของทั้งสามตัวนะก็คือทั้ง Rayearth Windom Ceres นะครับร่วมกันเป็น Big Rayearth อ่า GoodSmile Company ประกาศออกมาแล้วนะว่าทำแน่จ้าเตรียมตัวเจอกันได้นะจ้าอีกตัวหนึ่งจ้าจากซีรีส์ Magic Knight Rayearth นะครับผัวเมียตีกันลากกูมาต่างโลกนั่นเองอ่า ก็ใครที่เก็บรายนี้ซีรีส์นี้อยู่ก็ยังต้องกำเงินไว้อีกนะครับรอซื้อเจ้า Big Rayearth นะจ๊ะ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างกับเจ้า Windom ก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะหรือจะมาแนะนำติชมรายการก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ Hobby Bear ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะแต่ก่อนจากกันก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ให้กันเยอะๆนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะหรือถ้าชอบคลิปนี้ก็แชร์ต่อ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 ให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดูก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะไปละจันแน่บ๊ายบาย มัมมัมมัม